สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีอาจารย์สง่าครับ
สวัสดีครับหมอบิวครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Day รันเวย์สุขภาพ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงครับ
ที่ช่องเก้าอสมทอย่างนี้เป็นประจำครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถดูได้นะครับ ผ่านทาง Facebook Live
อืม
เก้า MCOT นะครับ เราสองคนจะทำหน้าที่ไปเคาะประตูบ้านนะครับ
อืม
ชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพ เพราะว่าสุขภาพที่ดีสามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเองครับ
คุณผู้ชมครับ เวลาเราอยู่นอกบ้านนั้น
ครับ
เราดูแลตัวเองดีๆใส่หน้ากากรักษาระยะห่าง
ครับ
แต่ตัวเลขที่มันสูงขึ้นแล้วทำนิวไฮอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้
อ๋อ
อย่าได้ตระหนกนะฮะแต่ก็ขอให้ตระหนักว่าพอเข้าไปในบ้านแล้วเราอยู่ทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ ครับ
เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากครับหมอบิวครับ
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์สง่าพูดนั้นก็สอดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ว่า
อืม
เราพบว่ามีคนติดเชื้อภายในครัวเรือนหรือติดเชื้อภายในบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
ติดหนึ่งคนในบ้านก็กระจายไปคนอื่นๆในบ้าน เพราะว่าหลายๆคนก็อยู่ในบ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะฮะ
ครับ
ถอดหน้ากากอยู่ใกล้กันไม่ได้ทิ้งระยะห่าง ไม่ใส่หน้ากากนะครับ หรือบางคนก็ชะล่าใจเพราะว่าบอกว่าฉันฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ฉีดสองเข็มแล้วไม่เป็นอะไร
ไม่ได้ก็ยังต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเวลาหมอบิวเข้าไปในบ้าน
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือล้างมือ
ล้างมือก่อนนะ
ถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำได้ยิ่งวิเศษเลยหมอบิว
ก็ทำครับผม
หมอบิวทำไหม
ทำนะเพราะว่าผมเวลาผมไปบ้านคุณแม่คุณแม่มาถึงปุ๊บยังไม่ต้องยังไม่ต้องเจอกันนะฮะ
เออ
ไล่ไปล้างมือก่อน <laughs> ไล่ไปล้างมือก่อนอย่างแรกเลย
ทำแบบ ทำแบบหมอบิวเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อย่างน้อยก็จะช่วยลดแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อในครัวเรือนได้บ้างก็ยังดีนะครับอ่าช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปคุยกับแขกรับเชิญประจำวันของเราในวันนี้นะครับ
ถูกต้องเลยนะครับ
อยากจะพาทุกท่านไปอัปเดตเทรนด์สุขภาพนะครับกับช่วงของราวอัพจับเทรนด์สุขภาพครับ
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หารือกับภาคเอกชนเพื่อต่อสัญญาโรงพยาบาลบุษราคัม ซึ่งทางผู้บริหารของเมืองทองธานีได้ให้ความร่วมมืออย่างดี โดยให้กระทรวงสาธารณสุขใช้สถานที่เพื่อช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นได้ต่อสัญญาใช้ถึงสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคาดว่า สี่ เดือนจากนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระการขาดแคลนเตียงในเขตพื้นที่กรุงเทพได้ โดยผู้ผลิตเตรียมพร้อมสนับสนุนเตียงเพิ่มเติม ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ขยายเตียงทั้งผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดง โดยจะมีการเพิ่มเตียง หนึ่งพันห้าร้อย เตียง รวมเป็น สามพันเจ็ดร้อย เตียง และจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ เพื่อแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล
คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เป็นภัยมหันต์ของประเทศชาติมีอยู่หลายอย่าง วันนี้เราจะหยุดโควิดไว้สักนิดหนึ่งหมอบิวรู้ไหมว่า
ครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำลายชาติ
โอ้โหทำลายทั้งคนทำลายทั้งชาติเลยครับเยอะมาก
มันเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลย แล้วก็ทำอย่างนี้กันมาตลอด วันนี้เราจะบอกนะครับว่าทำไมคนไทยติดเหล้าเยอะ
ครับ
แล้วถ้าคนติดเหล้าแล้วเราจะเลิกได้อย่างไร เรามีวิทยากรผู้รู้เป็นกูรูด้านนี้โดยเฉพาะแล้วมีผลงานด้านการรณรงค์งดเหล้ามาเป็นระยะเวลาอันช้านานนะฮะแล้วก็อยู่ที่สสสนะครับเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดี ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่าย องค์กรงดเหล้าครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับคุณหมอบิ
ครับ
มากที่ให้เกียรติกับรายการ
วครับ ยินดีครับจริงครับ
ผมชอบแมสอาจารย์มากเลย อาจารย์เอียงมาทางนี้นิดนึง
อ่า
สติ
มีคำว่าสตินะฮะ
อ๋อสติ อาจารย์ครับเครือข่ายงดเหล้า
ตรงข้ามกับแอลกอฮอล์เลยครับ
เครือข่ายงดเหล้าของเราเนี่ยเราทำกันมานานแล้ว อาจารย์ช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าผลงานที่เราทำมาเนี่ยมันดีขึ้นยังไงเชิญฮะ
อ๋อภาพรวมนี่ดีขึ้นมากนะครับแนวโน้มของคนดื่มจำนวนคนดื่มเนี่ยก็เรียกว่าไม่เพิ่มขึ้นมากเหมือนแต่ก่อน
ครับ
อืม
ซึ่งคือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
อืม
แต่ยังน่าห่วงก็คือเด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาเริ่มดื่มอายุน้อยลง
แสดงว่านักดื่มหน้าใหม่ตัวเลขของอายุน้อยลง
หมายถึง
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็น
เรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ
เรื่องที่น่าห่วงมาก
อืม
อ่ะตอนนี้ความโหดร้ายอะหมอบิว
ครับ อยากถามอาจารย์เลยครับว่า
ที่ผมใช้อ่ะ
ความโหดร้ายของการดื่มเหล้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดความโหดร้ายกับเยาวชนคนไทยไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่อย่างไรบ้างอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืม
ที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุครับ
ประเทศไทยนี่อาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับคนตายจากอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยเกือบ สองหมื่น หรือบางปี สองหมื่น กว่าคนต่อปีใช่แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นสาเหตุบางช่วงก็เกิน
ต่อปีเหรอครับอาจารย์โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะสงกรานต์ปีใหม่
ใช่ครับในช่วงหยุดยาวเป็นต้นแล้วก็
เทศกาลต่าง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดกับมอเตอร์ไซค์
โอ้
ๆครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เยาวชนนั่นแหละเป็นคนใช้แล้วก็มีแอลกอฮอล์ในเลือดสูงขึ้นแล้วแต่ช่วงเทศกาลอย่างที่ว่าก็จะสูงกว่าปกติด้วยซ้ำ
อืม อาจารย์ครับมอเตอร์ไซค์ดื่มเหล้าขับมอเตอร์ไซค์หรือรถก็แล้วแต่
ครับ เออ
แล้วเสียชีวิตอ่ะก็เสียไป
ครับ
แต่ไม่เสียชีวิตทุพพลภาพอุบัติเหตุตรงนี้คือภาระของสังคม
โอ้โหอีกเยอะนะครับ ใช่ครับ
เป็นภาระของ
หมอบิว
ใช่ครับ
ครอบครัวด้วยอยากให้อาจารย์เล่าในแง่มุมของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถาบันครอบครัวบ้างนะฮะ
เออเออ
อ๋อมีมีงานวิจัยระบุเลยนะครับว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเพิ่มขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับ
สามถึงสี่ เท่าในครอบครัวที่มีคนดื่มอันนี้มูลนิธิเพื่อนหญิง
สามถึงสี่เท่าของ
ครับ
ครับ
ครอบครัวของคนที่ดื่มเหล้าโอ้โห
แล้วก็รุนแรงสุดเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ได้ข่าวนะครับก็ถึงกับฆ่ากัน
อืม
พ่อฆ่าลูกฆ่าพ่อก็มี
อืม
ได้ยินบ่อยมากครับ
พ่อฆ่าลูกก็มี
เมาแล้วยิงกันตายอ่ะ
ก็เพราะเมาเนี่ยแหละครับใช่ครับนี่เป็นความรุนแรงแต่อย่างน้อยก็ทำร้ายร่างกายกันก็ไม่ดีแล้ว
ใช่ ครับ
แล้วที่ร้ายที่สุดการแตกแยกในครอบครัวก็คือการหย่าร้าง
ครับ
ครับ
เพราะว่าทนสามีดื่มเหล้าไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ผลกระทบไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคู่ผัวคู่เมียแต่ลูก
ครับ
สำคัญคือลูกเลยครับใช่
ครอบครัวแตกแยก มันมันทำลายสถาบันครอบครัวโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ
นอกจากนั้นนะครับเยาวชนยังมีความเสี่ยงอีก มีงานวิจัยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กเลยบอกว่าเด็กไปอยู่ในสถานพินิจเนี่ย
ครับ
เกือบครึ่งหนึ่งทำผิดหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ภายในห้าชั่วโมง
อืม
ภายในห้าชั่วโมงหลังจากดื่มแอลกอฮอล์มีโอกาสทำผิดพลาด
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็ทำรุนแรงด้วยทำ
ครับ
อีกต่างหาก
รุนแรงกว่าเด็กที่ไม่ดื่มด้วย
โอ้อันนี้เป็นตัวเลขใหม่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ
ครับ
เลยอ่ะ โอ้
พระอาจารย์ณรงค์กฎก็บอกด้วยนะครับท่านเคยมาให้ข้อมูลบอกว่าคนที่ไปอยู่วัดท่านก็คือติดเชื้อนั่นแหละ เกินครึ่ง
อ๋อ
ก็คือเกิดจากการเมาก็คือดื่มแอลกอฮอล์ไปก่อน
อืม แล้วก็เกิดความผิดพลาด
ครับ
ซึ่ง
ใช่ครับ
ปัจจุบันก็ยังต้องรับผลพวงของความผิดพลาดเหล่านั้นอยู่ จากการที่เราเสียสุขภาพ แล้วก็เสีย
อืม
ครับ
เสียขาดสติในช่วงนั้นใช่ไหมครับ
อืม อันนั้นคือเรื่องอุบัติเหตุเรื่องสถาบันครอบครัว
ครับ
ครับ
และตัวร้ายที่สุดกับตัวคนดื่มเองก็คือสุขภาพอาจารย์เล่าเล่าจะๆนิดนึง
อืม ครับ
องค์การอนามัยโลกบอกไว้ในเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกเลยนะครับว่าเป็นสาเหตุของสองร้อยโรค
สองร้อยโรค
แล้วงาน
จะ เดี๋ยว ผมยังนึกไม่ออกสองร้อยโรคทำไมเยอะจัง
หมอบิวเป็นหมอบิวเป็นหมอแล้วหมอบิวยังตกใจเลย
ถ้า
แล้วจะรักษายังไงไหวอะ
เท่ากับมันแอลกอฮอล์มันผ่านเข้ากระแสเลือดใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
ไปที่อวัยวะไหนทำลายทุกอวัยวะสรุปว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อา อันนี้จริงครับ ใช่ครับ
แล้วก็งานวิจัยใหม่ๆล่าสุดแล้วเป็นงานวิจัยที่ขนาดใหญ่ดีที่สุดเนี่ยบอกด้วยว่าไม่มีขนาดของแอลกอฮอล์ที่ปลอดภัย
ครับ
ก็คือดื่มน้อย
โอ้โห
ก็เป็นอันตรายแล้วกับ
อืม
หมอบิวผมขออนุญาต
อวัยวะในอวัยวะหนึ่ง
อือ ๆๆครับ
ขัดจังหวะอาจารย์สงกรานต์ ไม่มีระดับแอลกอฮอล์ใดที่จะบอกว่าดื่มแล้วปลอดภัย
ครับ
ใช่ครับอันเนี้ย
แล้วมักจะมาอ้างว่าดื่มไวน์สองแก้วดีต่อสุข
ใช่
อาๆๆ
ภาพ
อันนี้มีข้อมูลครับอาจารย์ มีข้อมูลว่ามันดีต่อหลอดเลือดหัวใจ
เออ
แต่เพียงแค่ว่าอันเนี้ยถ้าเราโฟกัสเฉพาะหลอดเลือดหัวใจนะครับ
เออ
อาจจะดี
ฮะ
แต่เพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็ง
แต่อย่าง แต่อย่างอื่นไปด้วย
ถูกต้อง
อ่าตับเอย
ใช่
เขาเขาไม่ได้มองอย่างอื่นไงอาจารย์
สมองเอยใช่ครับ
ใช่ใช่
สงกรานต์กำลังบอกเราว่ามันไม่มีจริงๆใช่ไหมอาจารย์ยืนการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมะเร็งมะเร็งเนี่ยคนจะเข้าใจว่าดื่มแอลกอฮอล์เป็นมะเร็งตับ
เออ
ครับ
แต่ที่จริงเป็นมะเร็งตั้งแต่ปากไปจนถึงทวารหนักเลยแทบทุกอวัยวะ
โอ้โหแม่
ทางเดิน
ตั้งแต่
เจ้า
อาหารเก็บเรียบครับ
ครับแล้วแม้แต่สาวๆเนี่ยนะระวังนะครับ
ทำไม
ดื่มแอลกอฮอล์แค่วันละแก้วเดียวเนี่ยเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมด้วย
ครับ
อีกต่างหาก
ใช่ครับซึ่งอาจจะดูว่าไม่เกี่ยวเลย
อืม
แอลกอฮอล์มีผูกโยงกับมะเร็งเต้านม
แม้ดื่ม
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
น้อยๆนะครับไม่ต้องดื่มมาก
โอ้
วันละนิดวันละหน่อยครับ ก็เป็นได้
ไม่ได้
และ
ไม่มีลิมิต
ที่
ครับ
ที่อันตรายอีกอวัยวะหนึ่งสำคัญต่อเยาวชนเลยคือแอลกอฮอล์ทำลายสมอง
อาใช่เลยครับ
โอ้
งานวิจัยใหม่ๆก็บอกอีกนะครับไม่ต้องดื่มมากเมื่อก่อนเชื่อว่าต้องดื่มหนักดื่มนานถึงจะทำลาย งานวิจัยใหม่นี่บอกว่าดื่มน้อยมันก็เริ่มทำลายไปแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มันสามารถวัดได้มันเริ่มทำลายสมองตั้งแต่ดื่มน้อยๆแล้ว
หมอบิวคิดดูเด็กกำลังวัยเรียนเนี่ย
อันนี้จริงเลยครับ
ครับ
แล้วไปดื่มเหล้าแล้วกำลังเรียนหนังสือแล้วจะเอาสมองที่ไหนไปเรียนมันทำลายแล้ว
ครับ ใช่ครับอาจารย์ เอา เอาแค่ว่าอย่าง
ใช่ครับ
อย่างที่ผมเห็น ขอยกตัวอย่างเคสที่เห็นนะครับ คนไข้อายุน้อย ๆ สมมุติถ้าเกิดเราไม่ดูอายุคนไข้เนี่ย เราเห็นแค่ภาพฟิล์มเอกซเรย์หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ บางทีบอกว่า เฮ้ย สมองคนนี้อายุประมาณ หกสิบ คือสมองมันไปไกลกว่าอายุแล้วครับมันเหี่ยวกว่าอายุแล้ว
อืม ไปแล้ว นั่น
อืม
หรือ
คือเพราะ
แอลกอฮอล์ก็มีผลเลยใช่ครับ
บางคนเนี่ยเหี่ยวมากครับ
เพราะเหล้าอาจารย์ครับตอนนี้วกกลับมาเข้าเรื่องเราที่เราอยากรู้มากๆเลยองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนว่าช่วงระหว่างโควิดระบาดนั้นเนี่ยคนดื่มสุราจะมีโอกาสติดโควิดมากกว่าคนไม่ดื่มแล้วถ้าติดแล้วอาการจะรุนแรงมากกว่าคนไม่
ครับ อืม
ใช่ครับ
ดื่มอาจารย์ขยายความตรงนี้
ครับ
ก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำลายภูมิต้านทานของมนุษย์
ครับ
อันนี้รู้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ชัดเลย
เพราะฉะนั้นโรคอื่นๆก็เป็นได้โรคติดเชื้ออื่นๆถ้าภูมิต้านทานต่ำลง
ใช่ ฮะ
กับกับโควิดก็ต้องแน่นอน
ครับ
แล้วหลังๆก็มีวิจัยด้วยว่า เขาถึงแนะนำนะครับว่าไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนไปฉีดวัคซีน แล้วก็หลังการ
อ่า
อ๋อ
ฉีดวัคซีนมันก็จะทำให้ผลของวัคซีนเนี่ยลดลงไปด้วย
เห็นไหมชัดเลย
ครับ
อืม
แต่ที่มันมีผลมากก็คือว่าแอลกอฮอล์คนที่โดยเฉพาะในวงเหล้านะครับ
ครับ
คนขาดสติก็ระวังอะไรไม่ได้เลย มาตรการของรัฐที่แนะนำเนี่ยแน่นอนก็ต้องไม่ใส่หน้ากากอยู่แล้วดื่ม
อ๋อ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
การ์ดตกนั่นเอง
ขาด
อ๋อ นี่ตรงนี้เอง
ขาด
ครับ
เออ
สติก็ไปกอดกันบ้างตะโกนเสียงดังบ้าง
เออ
อ้อ
ดื่มเหล้าแก้วเดียวกันอันนี้เราก็ได้ยินบ่อยใช่ไหมครับ
เออ ชัดเลย
ต้อง ต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยเห็นคนที่ดื่มเหล้าคนเดียว คือน้อยมาก ส่วนใหญ่คือมากกว่า
ใช่ครับ
สอง คนขึ้นไป
เป็นเป็นแบบแบบของคนไทยเลยที่ดื่มเป็นวง
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะได้ยินข่าวว่าวงเหล้าเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆเกือบทุกวันเลย
อ่า ใช่
อืม
อันนี้ก็คืออันตรายทั้งกับตัวเองคนที่ดื่มด้วยแล้วก็กับสังคมส่วนรวมเลย
ครับ
คลัสเตอร์ในการดื่มเหล้าที่เกิดขึ้นมาใหม่ เพราะดื่มรวมกันเป็นกลุ่ม โอกาสติดเกิดจากดื่มแก้วเดียวกัน แล้วมีอันอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ก็ไปตะโกนก็ได้นะครับเขาก็ตะโกนใช่ไหมครับ
อ๋อละอองฝอยออกมา
อา
คนที่เมาก็จะตะโกนใช่ครับกอด
กอดคอกัน ครับ
แล้วมีใครดื่มเหล้าแล้วใส่แมสบ้างล่ะ
จะดื่มยังไงครับอาจารย์ เอาหลอดเสียบดูด ไม่ได้
ครับ
เออ
ครับ
ก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการระบาดของโควิดแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจก็สำคัญนะครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เงินหายากเนี่ยก็เปลี่ยนค่าเหล้าไปเป็นอาหารใน
โอ้โห
อา
ครอบครัว
ๆๆ
ไปเป็นสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวจะดีกว่า
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมเราไม่ถือโอกาสช่วงโควิดระบาดหยุดเหล้าเพื่อจะเอาเงินเป็นค่าอาหารเป็นค่านมให้ลูก
เป็นความคิดที่ดีเลยนะครับน่าจะรณรงค์กันเรื่องนี้เลย
ใช่ไหมครับ เรามารณรงค์กันเลย อาจารย์ครับนักดื่มหน้าใหม่ ที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเปอร์เซ็นต์สูงไหมกับนักดื่มหน้าเก่า แล้วเราจะป้องกันเราไม่ติดเหล้าได้ยังไง
อืม
อันนี้ก็มีงานวิจัยเหมือนกันนะครับว่าในครอบครัวที่มีคนดื่มเนี่ยแนวโน้มลูกหลานหรือเด็กในในครอบครัวเนี่ยมีแนวโน้มจะดื่มเร็วขึ้น
ครับ
อืม
อ๋อ
เพราะเขาเห็นตัวอย่างในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข้อแนะนำในบ้านเลยนะครับถ้าคุณดื่มเนี่ยอย่าให้เช่นให้เด็กกลับไปก่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับอย่าให้
อ๋อ
อย่าให้เด็กเห็น
เด็กเห็น
อย่าทำเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ?
ยิ่ง ห้ามเลยก็คืออย่าใช้เด็กไปซื้อเหล้า
โอ้โห นี่
อ๋อ โอเค
ใช้เด็กไปหยิบเหล้าใช้เด็กมาเสิร์ฟเหล้าอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ควรให้เด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอันนี้จะเป็นตัวอย่าง
ไอ้ท็อปไปซื้อเบียร์ให้พ่อหน่อย โอ้โห ทำฆ่าลูกทั้งเป็นเลยนะถ้าแบบนี้
เท่ากับเป็นการสอนเลย
ครับ
แล้วแล้วบางครอบครัวร้ายกว่านั้นนะครับไปเข้าใจผิดว่าเออสอนให้เด็กมันดื่มนะโตขึ้นมันจะได้รู้จักวิธีดื่มอันนี้ก็เป็นความคิด
เอา
อ๋อ
มีงี้ด้วย
ผิดอย่างยิ่งเลย
ไหนไหน ๆ จะลองแล้ว เดี๋ยวพ่อสอนให้อย่างงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นวิธีที่ผิดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับไม่ควรเลย
ผิดมากๆเลย
แล้วอาจารย์มีวิธีไหนไหมครับ อยากจะแนะนำว่า
เออ
อะ ไหน ๆ ช่วงนี้โควิดเราต้องประหยัดเงินและต้องดูแลสุขภาพกันมากขึ้น มีวิธีเลิกเหล้าแบบเด็ด ๆ มาฝากมีบ้างไหมครับอาจารย์?
ก็เหมาะเลยนะครับเกือบได้เวลาเข้าพรรษาแล้วเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบ
ครับ
อ๋อ
ห้าก็ทุกปีเนี่ยก็คนไทยจำนวนมากเลยงดเหล้าเข้าพรรษานะครับก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในการงดเหล้าเข้าพรรษาที่จริงการงดเหล้าเนี่ยอยู่ที่ใจเป็นหลักเลย
ครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าพรรษาก็ได้
ถ้า ใช่แต่ว่านั่นเป็นโอกาสที่ดีไงก็คือคนส่วนใหญ่ก็ทำกันเพราะนั้นช่วงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะงดทันที
ครับ ครับผม
แต่ต้องระวังก็คือคนที่ติดสุรา
อืม
คือหมายความว่าขาดแอลกอฮอล์ไม่ได้อย่างเงี้ย ถ้างดทันทีที่เรียกว่าหักดิบเนี่ยอาจจะอันตรายอันนี้ควรจะปรึกษาหมอ
อ๋อ
หรือถ้ายังไม่รู้จะทำยังไงก็โทรไปที่ หนึ่งสี่หนึ่งสาม สิบสี่ สิบสาม นะครับเขาจะ
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
สิบสี่สิบสาม
ครับเขาก็จะให้คำ
ครับ
จำง่าย
แนะนำเบื้องต้นได้หรือว่าแนะนำว่าควรจะไปที่ไหน
ครับ อืม ครับ วิธีการหักดิบเนี่ยหมอบิวเคยเจอไหมที่พอเขาดื่มจนกระทั่งเป็นแอลกอฮอลิซึมเสร็จ
ครับ อืม
แล้วพอหยุดกึกทันทีมันอันตราย
ชัก
ใช่ครับ
ตรงไหน
ครับชักเกร็งมาโรงพยาบาลเลยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อย่างที่อาจารย์บอกคือช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่ถือฤกษ์งามยามดีที่จะ
ใช่ครับ ครับ
งดเหล้าใช่ไหมครับช่วงเข้าพรรษาเราก็จะรู้ว่าจะมียอดคนไข้ที่
อ่าฮะ
เกิดอาการชักเกร็งมาที่ห้องฉุกเฉินเยอะขึ้นเพราะว่าเขาตั้งใจจะเลิกเหล้าแต่เผอิญว่ากินเป็นประจำ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
หยุดยากหน่อย อันนี้เหมือนที่อาจารย์บอกต้องแนะนำว่าต้องปรึกษาแพทย์ก่อน
ก็เบื้องต้นก็โทรสิบสี่ สิบสามนี่แหละครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
อาจารย์ครับผมจับประเด็นของอาจารย์ได้เมื่อสักครู่นี้โควิดก็ระบาดแล้วคนก็กลับปิดแคมป์คนงานกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
ครับ
แล้วเข้าพรรษาก็จะมา
อืม
เครือข่ายของเราใช้วิธีการรณรงค์ต่างจากปีอื่นยังไงครับปีนี้
ปีนี้เป็นพิเศษก็เราก็พูดเรื่องโควิดเนี่ยแหละก็คือ
โอ้
ครับ
หยุดเหล้าเนี่ยก็หยุดเชื้อด้วย
หยุดเหล้าหยุดเชื้อ
แล้วก็ปีนี้รณรงค์ให้เด็กเนี่ย ขอให้พ่อแม่เลิกละลดลดลดละเลิกเหล้านะครับ
ครับผม
อืม
เพราะว่าเครือข่ายงดเหล้าเนี่ยทำโครงการโพธิสัตว์น้อยขอพ่อแม่เลิกเหล้าได้ผลดีอย่างยิ่งและปีนี้สปอตสสก็จะนำเรื่องนี้ไปทำสปอต
ครับ อ๋อ ต้องบอกว่า
เด็กเนี่ยมี
ดีจัง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆจะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นด้วยเพราะว่าเรียนออนไลน์
อิทธิพลใน ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช้โอกาสนี้เลยฮะ
ใช่ครับชวน
อืม
ขอท่าน
พ่อแม่
นะฮะ
เริ่มจากงดเหล้าเข้าพรรษานะครับแล้วต่อไปก็อาจจะเลิกได้ตลอด
ครับ ถ้าสามเดือนทำได้เนี่ย สิบสองเดือนต่อปีก็ทำได้ครับ
ครับ
จาก
ใช่ครับ
อาจารย์
ประสบการณ์ของเครือข่ายองค์กรงดงดเหล้าของอาจารย์เนี่ยที่สามารถทำให้คนเลิกเหล้าได้เนี่ยประสบการณ์ของอาจารย์ที่เห็นจะๆเลยนะคนที่เลิกเหล้าได้จริงๆนั้นเขาใช้วิธีอะไรอาจารย์
ก็นี่แหละครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ห่วงตัวเองถ้าบอกว่าเพื่อสุขภาพตัวเองอะไรก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยทำแต่ถ้าบอกเพื่อลูกเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
คนบางคนเนี่ยพอมีลูกแล้วเลิกเลยเพราะ
มันจะคล้ายๆบุหรี่เนาะ
ไม่อยากให้ลูกเห็น
มีแรงจูงใจ
เหมือนกันเลยครับบุหรี่ก็เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยใช้โครงการโพธิสัตว์น้อยโดยใช้ลูกเป็นตัวเชื่อม
คนที่ ชวนพ่อแม่เลิกเหล้าใช่ครับเขียนจดหมายถึงพ่อแม่
เพื่อจะไปขอวอ โอ้ดีจังเลย
ก็เป็นกิจกรรมในโรงเรียนด้วยครูก็ให้
ครับ
อ่า
เด็กได้เขียนจดหมาย เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนแล้วก็ในโรงเรียนที่ทำแบบนี้ ได้ผลดีเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนก็รับคำภาษาเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นผลที่
ครับ
ครับแต่หมอบิวอาจารย์สงกรานต์ผมว่าการคนที่เลิกเหล้าและเลิกบุหรี่ได้เนี่ยผมว่าอยู่ที่ใจนะ
ชัดเจน ใช่ครับมา
อืม
สมมุติเอาลูกเป็นตัวตั้งปุ๊บแล้วเราก็มุ่งมั่นใจเราไปโฟกัสที่ลูกเราแล้วหาวิธีค่อยๆผ่อนคลายลดลงลดลงผมว่าสำเร็จ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งฮะอาจารย์ปัจจัยภายนอกที่คอยมาเป็น
อืม
เป็นสื่อให้เราเห็นเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ชวนให้นึกอยากจะดื่มชวนให้ไปซื้อ
เออเออตรงนี้ ฮะ
ชวนให้ไปหาซื้อมาแบบนี้อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ เราจะเห็นโฆษณาชวนเชื่อบางอย่างที่ไม่ได้เป็นการโฆษณาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แต่มันดูก็รู้อะว่าใช่อะ
ใช่ หมอบิวกำลังจะบอกโฆษณาแฝง
อ่ะประมาณนั้นเลยครับอาจารย์
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นทฤษฎีการโฆษณาการตลาดอยู่แล้วเขาใช้คำว่าแบรนด์
ยังไงฮะอาจารย์
ดี เอ็น เอ ก็คือทำให้คนเห็นแบรนด์แม้จะสีไม่เหมือนกันอะไรก็แล้วแต่ทำให้คล้ายก็แล้วแต่เนี่ย
อ้อ
มันจะทำให้คนจดจำจดจำแล้วก็กระตุ้นให้อยากดื่ม
อ๋ออ๋อ
แล้วมันจะมีผลต่อเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำการกระตุ้นแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ชื่นชมนะนักบอลดังที่เป็นข่าวไปเขาก็หยิบเอาเบียร์ซึ่งเป็นเบียร์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เขาก็รู้ทันว่าไอ้นี่คือโฆษณาแฝง
ครับ โอ้
เขาในฐานะ
อา
ยกออกไป
ที่เขาเป็นมุสลิมเขายกออกเลย
โอ้แล้วเป็นไงตอนนี้
<laughs> อันนั้นเขาไม่ถูกลงโทษนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องทางวัฒนธรรมแต่แต่มันแสดงให้เห็นว่าใครๆก็รู้ว่านี่คือโฆษณา
โอเค ถูกไหม ชัดเลย
หรือธุรกิจเนี่ยชอบไปแจกของแจกอะไรแต่ว่ามีโลโก้ขนาดใหญ่มันก็คือเครื่องมือการโฆษณานั่นเอง
อ๋อครับ
ใช่
ครับ
อีกอันหนึ่งครับอาจารย์สงกรานต์ผมเห็นพวกเรานี่แหละตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาโดยไม่รู้ตัว
ยังไงครับอาจารย์
มันมีไลน์ออกมาแชทออกมาแล้วก็มีรูปขวดเบียร์ขวดเหล้าวางอยู่โดยไม่รู้ตัวตรงนั้นก็คือการ
ครับ
expose คือการเห็นเหมือนกัน
ใช่ครับเราอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ไปแชร์ต่อใช่
แล้วเราก็ แชร์ต่อกลายเป็นโฆษณาให้เขาไปเลย
ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็แฝง
แล้วมันก็มีผลต่อลูกหลานนี่แหละมากที่สุด
ครับ
เด็กเยาวชนยิ่งเห็นบ่อยก็ยิ่งมีโอกาสที่อยากจะอยากจะลองเด็กก็ธรรมชาติอยากลองอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าถูกกระตุ้นแบบนี้ก็ยิ่งเริ่มดื่มเร็วก็มีผลติดสุราแล้วก็สมองเสียได้
โอ้ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นการใช้เด็กเป็นตัวเดินเรื่องการใช้เด็กเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อจะให้ผู้ใหญ่ลดเหล้านั้นผมถือว่าเรามาถูกทางนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อาจารย์สถิติของการดื่มสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงฮะอาจารย์
อ๋อประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราติดเกือบเกือบแชมป์โลกเหมือนกันนะครับอันดับห้าของโลกหลังๆเนี่ยอันดับเราก็ลดลง
อ๋อ
ครับ
ฮะ
ก็อย่างที่เรียนแล้วว่าภาพรวมประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนมีการรณรงค์นะครับที่จำนวนคนดื่มเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับอาจารย์
ตอนนี้ก็ทรงๆครับ
ครับ โทษทีครับ มีคำถามจากใน Facebook Live ของ เก้า MCOT นะครับ สอบถามเข้ามาว่าการดื่มแอลกอฮอล์ใน ในครอบครัวเนี่ยมีผลต่อเด็กเล็กๆยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อ
อ๋อก็ก็อาจจะไม่เหมือนควันบุหรี่นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าความรุนแรงในครอบครัวก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเด็กเห็นตั้งแต่เล็กก็อย่างที่ว่าเป็นตัวอย่างแล้วเขาก็อยากจะเลียนแบบยังรู้สึกว่าอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่สักทีนึงจะได้ดื่มอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็เป็นจิตวิทยาจิตวิทยาเด็กอยู่แล้วนะครับที่อยากจะโตเป็นผู้ใหญ่
อืม
ก็อยากจะทำสิ่งที่พ่อแม่ไม่อยากให้ทำเพราะฉะนั้นการเป็นตัวอย่างที่ดีของพ่อแม่เนี่ยดีที่สุด
ครับ
ก็คือลดละเลิกได้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีในครอบครัวดีกว่าคำสอนครับ
ดี ดีมากๆเลยอาจารย์ครับการดื่มเหล้าในสุภาพสตรีสูงขึ้นใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับเพราะว่าก็มีการพูดเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันแต่ว่าไปใช้ในทางที่ผิดก็ไปดื่มแข่งกับ
เทียบกับอดีต โอ้ ครับ
อืม
ผู้ชาย
คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นทำลายประเทศชาติทำลายครอบครัวทำลายชีวิตทำลายอนาคตของเด็ก การดื่มเหล้ามันเป็นตัวนำพาซึ่งปัญหาต่างๆมากมายการเลิกเหล้าได้นั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวเองแต่อยู่ที่คนที่คุณรักคือลูกของคุณครอบครัวของคุณ เราพยายามมาเลิกเหล้าช่วงโควิดระบาดแล้วก็จะเข้าพรรษากันดีกว่าครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีเป็นมากๆเลย
ครับ
อาจารย์ให้ข้อมูลใหม่ๆกับเราเยอะมากวันหลังเชิญอาจารย์มาอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงหน้านะครับ อยากจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการดีๆฮะชื่อน่าสนใจมาก
อืม
เผือกช่วยชาติครับ
เพื่อช่วยชาติ
อ่า เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
โอเค
คุณผู้ชมครับช่วงลมหายใจเดียวกันนั้นหมอบิวเกริ่นว่าเมื่อสักครู่เผือกช่วยชาติหมอพึ่งนะครับไม่ใช่สอเสือ
ครับ พอพึ่ง <laughs> พอพึ่งครับอาจารย์
<laughs> มันยังไงหมอบิว
เผือกช่วยชาติเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ
โอ้น่าสนใจ
จะพาคุณผู้ชมไปคุยในห้อง Clubhouse ก่อนนะครับ หลายๆคนได้เล่นแอปพลิเคชัน
เออ
Clubhouse นะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงของการกักตัว work from home ว่างเยอะนะฮะ ไปดูอันนี้ครับ กิจกรรมดีๆจาก Clubhouse นะครับเป็นห้องที่ชื่อว่าร้องไปเรื่อยครับ
อืม
เป็นห้องที่เปิดพื้นที่นะครับ สร้างความสุขผ่านเสียงเพลง แล้วก็ช่วยชุมชนในการผ่านพ้นภัยโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
โอ้น่าสนใจ
โดยมีการไปจับมือกับกลุ่ม Breatherfly
อืม
ฟังฟังชื่อเหมือน Butterfly นะฮะ
บริตเตอร์ไฟ
Breatherfly ที่แปลว่าลมหายใจนะครับ ชื่อภาษาไทยของเขาคือผีเสื้อเพื่อลมหายใจ
อ๋อ
เป็นการส่งต่อให้ชาวชุมชนในกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพแล้วก็ของใช้จำเป็น ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเรื่องของเผือกช่วยชาติจะอยู่ในนี้ด้วยครับอาจารย์
อ๋อโดยทีมงานของ
ครับ
ของกิจกรรมนี้เนี่ยเขาได้ลงไปในพื้นที่ไปพบว่าตัวแทนของเกษตรกรผู้ปลูกเผือก
ครับ
ในจังหวัดสระบุรีครับท่านผู้ชมครับตามที่เห็นในภาพนะฮะเพราะเห็นกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ประกาศขายเผือกทางออนไลน์
อืม เผือกออนไลน์ครับ
เออเผือกออนไลน์ <laughs> เนื่องจากการปิดตัวลงของโรงงานขนมซึ่งต้องใช้เผือกถูกไหม
ครับผม
และประกาศปิดตลาดใหญ่ๆที่ขายเผือกในกรุงเทพมหานครส่งผลให้เกษตรกรที่ปลูกเผือกได้รับผลกระทบ ตั้งสามสิบห้าไร่
ครับ
หรือประมาณร้อยกว่าตันที่ยังถูกฝังอยู่ในดินยังไม่ได้ขุดขึ้นมา
อ่ะ มาช่วยกันขุดเผือกนะครับ ทางทีมงานจิตอาสานะครับ ก็ไปพูดคุยถึงโครงการเผือกช่วยชาติ เป็นการไปรับซื้อเผือกเนี่ยแหละครับ มาทำการแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นเผือกกรอบเค็ม เผือกฉาบนะครับแล้วก็เอาเผือกเหล่านี้เนี่ยที่แปรรูปแล้วใส่ไปกับถุงยางชีพด้วย
อืม
เอาไปแจกคนที่ตกงาน
อืม
คนที่ถูกกักตัวเพราะโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นการสร้างรายได้
อืม
สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนที่เกิดวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แม่ฟังหมอบิวพูดแล้วหิวเลยอีกทั้งเกษตรกรก็ยังได้นำเผือกไปมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุและพื้นที่ต่างๆที่ทำครัวกลางเพื่อใช้ประกอบอาหารอีกด้วยนะหมอบิวอย่าลืมนะครับเพราะเรามีลมหายใจเดียวกันคนไทยต้องช่วยเหลือกันครับหมอบิวครับ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า ก็ไปช่วยกันเผือกช่วยชาติได้นะฮะ
โอ้เห็นเผือกแล้วก็น่ากินมากๆเลยคุณผู้ชมครับเราจะบอกว่าตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
เอ่อฟิตเนสเปิดป่ะ
ฟิตเนสปิดนะฮะสระว่ายน้ำปิดสวนสาธารณะพอวิ่งได้แต่ใส่หน้ากากวิ่งไม่ไหวนะครับไปลองมาแล้วเกือบตายเลยฮะ
สระน้ำ แต่สำหรับพรุ่งนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าแม้จะกักตัวอยู่ที่บ้านเราสามารถออกกำลังกายได้แม้กระทั่งหน้าจอโทรทัศน์เป็นวิธีการออกกำลังกายไม่ไม่ได้ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อืม ครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่าจะออกกำลังกายง่ายๆอย่างไรผ่านหน้าจอทีวีนะฮะพรุ่งนี้เกาะหน้าจอไว้นะครับบ่ายสองโมงนะครับเรามาเจอกันในรายการ
อืม
Healthy Day รันเวย์สุขภาพนะครับ
ครับเจอกันครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณสวนนงนุชนะครับ
สวัสดีครับ ต้นไม้สวยนะเคน
สวยมาก